สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีที่ ใครที่ต้องการจะใช้นะคะคีย์บอร์ดที่สามารถช่วยคุณแปลภาษาได้เลยเนี่ย เรามีมาแนะนำนะ ก็จะเป็นตัวแอปตัวนี้นะคะทุกคนชื่อว่า Gboard นะ ตัวนี้เราสามารถที่จะ ใช้แป้นพิมพ์เนี่ยแปลภาษาได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องสลับแอปนะ ปกติแล้วเนี่ยทุกคนจะใช้ ตัว Copy แล้วก็เอาไปวางใน Google Translate อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เราก็จะมาใช้ตัวนี้ในการที่จะให้มันแปลภาษาพิมพ์พิมพ์แล้วแปลแล้วส่งไปได้เลยนะ ก็คือตัวนี้สามารถใช้ได้นะทุกคนนะ อ่า พอมาเปิดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ อ่า ขึ้นมาเนาะ เขาก็จะบอกว่าให้เนี่ย ให้มาตั้งค่านะคะ แป้นพิมพ์ เปิด Gboard แล้วก็อนุญาตเข้าถึงแบบเต็มรูปแบบนะ ก็กดเริ่มต้นได้เลย เขาก็จะพามาหน้านี้ เสร็จก็มาที่แป้นพิมพ์ กดเปิดนะทุกคน นี่ อ่า แล้วก็อนุญาตเข้าถึงทั้งหมดนะ เสร็จแล้วอนุญาตนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะสามารถใช้แป้นพิมพ์ได้แล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาพิมพ์ อ่า ตรงนี้นะ อันนี้ทดสอบนะทุกคนนะ ไปที่ตัวเปลี่ยนภาษานะ ก็กดดำเนินการ อ่ะ เราจะเจอแป้นพิมพ์ใหม่ขึ้นมาก็คือตัว Gboard ตัวนี้ที่เราเพิ่มเข้าไปนะทุกคนนะ อ่ะ เราก็พิมพ์ทีนี้เราก็พิมพ์ อ่ะ อย่างเช่นเราจะพิมพ์ว่าทำอะไรอยู่ อ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนนะ ก็ อ่ะ ถ้าจะแปลภาษาทุกคนมาตรงนี้เลย แล้วก็รับทราบ อ่ะ ข้อความที่ต้องการพิมพ์นะ อันนี้เป็นภาษาของเราใช่ไหมไทยนะอันนี้เป็นภาษาไทย แล้วเราต้องการแปลเป็นอังกฤษ อ่ะ โอเค แบบนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะพิมพ์เลย อ่ะ แบบนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็แปล นี่ ก็จะขึ้นแบบนี้เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะ
คุยโทรศัพท์อ่าแบบนี้นะก็พิมพ์ไปเลยนะ
หรือถ้าต้องการภาษาอื่นสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะ
อันนี้ทุกคนไม่ต้อง
แปลเป็นเกาหลีนะ
ทำเอา ทำตามเราก็ได้นะทุกคนคิดคิด
เราจะลองเป็นเกาหลีบ้าง อ่า
คิดว่าอยากให้ตัวการ์ตูนของเราเป็นยังไงก็พิมพ์ได้เลยนะทุกคนนะ กดส่งนะ
Korea
อ่าทีนี้พอกดส่งปุ๊บ ตัว ChatGPT ก็จะสร้าง
อ่ะจีนก็ได้นะทุกคนนะ หาไม่เจอนะเกาหลีนะ
สร้างพร้อมขึ้นมาที่เป็นภาษาอังกฤษนะ
เป็นจีนก็ได้ว่าทำอะไรอยู่อย่างนี้นะ
มันจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะทุกคนนี่
อ่ะกดแปล
มันก็จะสร้างขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ก๊อปส่วนตรงนี้ไปนะ Copy ไปวางใน
ก็จะขึ้นแบบนี้อ่ะ เราก็สามารถที่จะ
PicWord นะ
พิมพ์ไปได้เลยแบบนี้นะทุกคนนะ นี่ก็
ก็ไปที่ Image to Video นั่นเองนะ
มันจะใช้ได้สะดวกมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไป
เราจะสร้างรูปภาพให้เป็นวิดีโอเนาะ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะ
ก๊อป แล้วมาวางอีกแอปนึงแล้วก็มาก๊อปแล้วมาส่งอย่างเงี้ย
ก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการทำ
อันนี้ก็เป็นตัวเลือกดีๆเลยนะจ๊ะ
นะ ที่เราสร้างไว้เนี่ยก็คือตัวนี้อ่ะ เสร็จแล้วกดวางได้เลยนะกดวางได้เลย
ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม
ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆนะ
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
กด อ่า generate ได้เลย
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ
แค่นี้รอสักครู่นะ รอสักครู่ไม่ถึงหนึ่งนาที หรือประมาณหนึ่งนาทีนี่แหละทุกคนเนาะ เขาก็จะสร้างวิดีโอขึ้นมานะ จะสังเกตได้ว่าเครดิตข้างบนมันจะหายไปนะ เครดิตข้างบนมันจะหายไปนะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเติมให้วันละหกสิบเครดิตนั่นเอง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ อันนี้ก็คือวิดีโอที่เราจะได้ก็เป็นประมาณนี้นะ นี่ นี่เดินออกมาคุยโทรศัพท์ประมาณนี้ เพราะเราใส่ไว้แค่นี้นะ ทุกคนก็จะได้ประมาณห้าวินะ นี่เนาะ ก็จะได้ตัวการ์ตูนขยับได้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะ นี่ เวลาเราเซฟมามันก็จะมีลายน้ำนิดนึงนะ ก็เพราะว่าเราใช้งานแอปของเขาฟรีนั่นเองนะ ใครไม่อยากให้มันมีลายน้ำก็อาจจะต้องเสียตังค์อะเนาะ ก็วันนี้นำมาฝากกันนะ วิธีง่ายๆนะสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือว่าอยากลองทำอยากลองเล่นก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราเซฟมาเนาะ มีลายน้ำนะ นี่ แบบนี้เลยนะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ